กราบสวัสดีครับกราบสวัสดีนะครับพ่อพี่น้องนะครับ FC นะครับหรือว่ามัน FC นะครับทั่วฟ้าเมืองไทยรวมถึงพี่น้องทางอุดรทุกๆคน ทุกๆท่านกันแล้วนะครับโดยกับผมโอเออุดรพาเพลินนะครับหลังจากที่นะครับหายหน้าหายตานะครับพี่น้องนะครับเนาะ ไปกะหลายมื้อหลายวันนะครับเนาะมื้อนี้ก็ถือโอกาสดีๆนะครับ ช่วงทุ่มกว่าๆนะครับ เสร็จภารกิจการงานนะครับเนาะ กวาดถนนทางนะครับ ให้หัวหานกบหัวหานป่านะครับช่วงนี้กะ ช่วงหน้าฝนนะครับหน้าไร่หน้านานะครับเนาะอาจจะไปรดต้นไม้นะครับเนาะฝากไว้จะหน่อยนะครับฝนตกลงมากะ แท่นน้ำแท่นในนะครับน้ำประปานะครับเนาะที่เราได้ใส่กันในแต่ละมื้อแต่ละวันก็ดีจังนึงนะครับ ช่วยนะครับ ประหยัดนะครับค่าใช้จ่ายนะครับเนาะนะครับในการใส่น้ำนะครับในแต่ละมื้อแต่ละวันแต่ละอาทิตย์แต่ละเดือนนะครับเนาะฝากไว้จะหน่อยนะครับ สำหรับในมื้อนี้นะครับโอเออุดรพาเพลินนะครับสิมีเรื่องเล่านะครับข่าวๆนะครับมาพูดคุยพบปะนะครับกับพี่น้องนะครับหลังจากที่โอเออุดรพาเพลินนะครับหายหน้าหายตานะครับเนาะ ไปมากกว่าหลายมื้อหลายวันนะครับเนาะนะครับ ต้องขอประทานอภัยหลายๆต้องขอโทษขออภัยหลายๆนะครับเนาะ ช่วงที่หายหน้าหายตาไปนะครับเนาะนะครับ โทรศัพท์นะครับมีปัญหาเนี่ยนะครับเนาะ อาจจะมีการ error นะครับในเครื่องที่นะครับ ในลงคลิปวิดีโอนะครับ YouTube ให้พี่น้องนะครับ ได้เข้ารับชมนะครับในแต่ละมื้อแต่ละวันนะครับเนาะนะครับ อาจจะมีปัญหาในเจ้าน้อยนะครับเมื่อนี้ก็ถือโอกาสดีๆนะครับ โทรศัพท์นะครับเครื่องที่ใช้การใช้งานก็ ส่งใส่ได้เนี่ยจักหน่อยนะครับเนาะอุยอุดรพาเพลินถือโอกาสดีๆช่วงนี้ก็ ช่วงทุ่มกว่าๆที่เขา2 ทุ่มนะครับเนาะนะครับ พี่น้องนะครับเนาะทุกๆคนทุกๆท่านนะครับทั่วฟ้าเมืองพี่น้องทางอุดรทุกๆท่านนะครับเนาะในช่วงนี้อาจจะกินข้าวแลงเนาะครับเนาะ หรือกินข้าวเย็นนะครับข้าวแลงเนาะพี่น้องนะครับ อาจจะได้กินข้าวแลงนะครับเหนื่อยจากการจากงานนะครับเนาะ ครับทางอุดรเฮากะ ทำไร่ทำนาไถไร่ไถนานะครับเนาะนะครับ ทำการทำงานนะครับเนาะนะครับกะเมียกะพักๆเนี่ยจะน้อยเด้อพี่น้องนะครับเพราะว่าช่วงนี้มันแดดร้อนนะครับเนาะ หน้าไร่หน้านานะครับฝนอาจจะตกนะครับ เป็นบางช่วงบางตอนนะครับเนาะ อาจจะนะครับ ตกลงมานะครับให้พ่อพี่น้องนะครับเนาะให้ทำไร่ทำนานะครับ ปลูกผักปลูกมีนะครับ ได้ทำไร่ทำนาครับพอได้อยู่ได้กินนะครับเนาะ เอากินน้ำในแต่ละปีนะครับฝากไว้จะหน่อยนะครับ กะมื้อนี้นะครับกะสีมาเว้าถึงเรื่องเล่านะครับสำหรับที่เรื่องที่ผ่านมานะครับเนาะนะครับ ไกมาผ่านไปนะครับ สำหรับเรื่องที่ผ่านไปนะครับ ก็นะครับ ให้พี่น้องนะครับลืมไปนะครับเนาะนะครับ สำหรับเรื่องปัจจุบันนี้นะครับเนาะก็คือนะครับที่ผ่าน มานี่นะครับเนาะ เรื่องปัจจุบันนี้นะครับที่ผ่านมานะครับก็หลายมือหลายวันนะครับเนาะ อาจจะมีการมีงานต่างๆนะครับเนาะนะครับ มีการมีงานต่างๆนะครับ หรือสิเป็นนะครับ บุญบั้งไฟเนี่ยนะครับเนาะนะครับบุญบั้งไฟนะครับ หรือจะเป็นนะครับงานบวชนะครับเนาะนะครับ หรือจะเป็นงานแต่งนะครับหรือจะเป็นงานนะครับ เศร้าภารกิจศพนะครับเนาะนะครับ ก็ มันก็หลายๆงานนะครับเนาะนะครับ ผู้บางคนบางท่านนะครับเนาะอาจจะนะครับ ที่ผ่านมานะครับแต่ละปีแต่ละปีนะครับเนาะมันก็มีหลายการหลายงานบ่เรียงกันเรียงงานพี่น้องนะครับ งานแต่งนะครับงานบวชนะครับงานเอาเสาลงหลุมขึ้นบ้านใหม่นะครับเนาะ งานบุญประเพณีต่างๆนะครับ หรือ เทศกาลต่างๆนะครับเนาะในแต่ละ มื้อในแต่ละวันนะครับในแต่ละเดือนในแต่ละปีนะครับเนาะนะครับ หรือนะครับจะเป็นงานนะครับ สังสรรค์ต่างๆนะครับเนาะ ก็สำรวมเมืองแล้วนะครับกับคือนะครับ งานทุกงานนี่นะครับก็คือนะครับ ล้วนนะครับ เป็นนะครับ ประเพณีไทยนะครับเนาะนะครับสืบสานนะครับวัฒนธรรมไทยนะครับ พ่อแม่ปู่ย่าตายายนะครับเพิ่นพาเฮ็ดมาจังใดนะครับเฮาก็ เอาจังสั่นนะครับเนาะนะครับเอาตามข้อง พ่อแม่ปู่ย่าตายายนะครับเนาะเพิ่นได้ เสื่อมสอนเฮาไว้นะครับก็สืบทอดต่อๆกันไปนะครับฝากไว้จะน้อยเด้อนะครับ ก็ มื้อนี้นะครับก็สิบ่เว้าหลายพี่น้องนะครับก็หลังจากหายหน้าตาพี่น้องไปนะครับเนาะโอเออุดรพาเพลินนะครับก็ได้ทำการทำงานนะครับเนาะ อยู่ทางนะครับ หลังบ้านหลังเฮียนนะครับเนาะ ช่วงนี้อาจสิบ่ได้ขายของนะครับอาจสิได้ทำการทำงานนะครับเนาะอยู่ดีมีแห้งนะครับโอเออุดรพาเพลินนะครับเนาะ ก็จะได้นะครับ ขึ้นนะครับ ไปขายของนะครับให้พี่น้องได้อยู่ได้กินนะครับเสียบๆคือเก่าเด้อนะครับฝากไว้จะหน่อยนะครับ ที่เฮ็ดของขายนะครับที่ผ่านมาก็หลายสิ่งหลายอย่างนะครับเนาะนะครับ อาจจะเป็นมีกะทิแหน่นะครับเนาะ มีกะทิเส้นนุ่มๆผักสดๆนะครับพริกทอดหอมๆนะครับเนาะนะครับ ผักก็สดๆนะครับในแต่ละมื้อแต่ละวันนะครับอาจจะเป็นแหนมคลุกนะครับเนาะแหนมคลุกหรือยำแหนมนะครับเนาะนะครับ มะนาวสมๆนะครับผักสดๆพริกทอดหอมๆนะครับผักติ๋วผักเมียโขกห่อนะครับนางเลือดกะหล่ำสดๆนะครับในแต่ละมื้อนะครับของหวานผัดหมี่บ่เคยขาดนะครับเนาะ ผัดหมี่ก็สวบสมตำเผ็ดๆยำมื้อสวยนะครับเนาะโอเออุดรพาเพลินนะครับก็มีของหวานนำนะครับเนาะ แก้เผ็ดแก้เหนื่อยแก้ร้อนในครับได้กินเข้าไปก็มีแห้งนะครับเนาะเพราะว่าแช่เย็นไปในแต่ละมื้อก็บ่ได้ขายแพงนะครับ ถุงละ10 บาทนะครับเนาะนะครับ อย่างแหนมคลุกนะครับปอเปี๊ยะเนาะนะครับ น้ำจิ้มแซ่บผักสดๆนะครับเช่นเดียวกันนะครับเนาะ หรือมีกะทินะครับบางครั้งบางคราวนะครับเนาะนะครับลูกค้านะครับ จะเป็นพวกพี่น้องนะครับเนาะนะครับ ทางอุดรเฮานะครับทางกิ่งอำเภอนะครับเมืองอุดรเฮานะครับ2 3 4อำเภอนะครับที่ได้ไปนะครับเนาะอำเภอกุดจับในอำเภอเพี้ยนนะครับอำเภอเมืองอุดรนะครับเนาะอำเภอผือนะครับที่ได้ไปขายไปขายนะครับ กันเพิ่นเป็นนะครับลูกค้าประจำนะครับเพราะพี่น้องเคยซื้ออยู่ซื้อกินนะครับอาจจะขายแบบราคากันเองนะครับเนาะนะครับ อาจจะขายโซละ20 3.50ประมาณนั้นนะครับเนาะฝากไว้จะหน่อยนะครับ ผู้คนบางท่านเพิ่นอาจสิบ่ต่อนะครับเนาะเพิ่นอาจสิซื้อเอาโซละ23.60ก็มีนะครับเนาะนะครับ ครับผู้ลางคนก็ย่านพ่อค้ารูปประมาณนั้นนะครับเนาะแต่ว่าก็อุยก็อุดรพาเพลินก็บ่ได้คิดนะครับเพราะว่าอุยอุดรพาเพลินก็ ค้าขายนะครับมาตั้งโดนตั้งนานเลยนะครับเนาะก็ดำเนินการดำเนินงานนะครับ งาน ขางานขายนะครับ ซึ่งทำการทำงานนะครับก็แก๊กๆน้ำบ้านน้ำเฮียนนะครับเนาะนะครับก็พอได้อยู่ได้เศร้านะครับเนาะเฮ็ดไปหาไปกินไปค่อยเป็นค่อยไปพี่น้องนะครับ อันนี้มันสิดีสีงามนะครับก็ สรรหาใส่เจ้าของนะครับเนาะเพราะว่าคนเฮานะครับ มีชีวิตอยู่นะครับก็ต้องก้าวนะครับก็ต้องย่างนะครับและก็ต้องเดินนะครับเนาะ เพื่อประโยชน์สุขนะครับของครอบครัวนะครับหรือประโยชน์สุขของคนอยู่ร่วมนะครับ ของพ่อพี่น้องนะครับทุกๆคนทุกๆท่านกันเลยนะครับ อันนี้คือนะครับอุยอุดรพาเพลินนะครับบอกสำรวมรับเปรียบเปยนะครับเนาะนะครับโมเมนต์แต่พ่อพี่น้องอุยอุดรพาเพลินเช่นเดียวกันนะครับเนาะ ค้าขายไปนำก็ทำงานไปพร้อมนะครับเนาะคือว่าช่วงนี้นะครับทำการทำงานนะครับก็ อยากให้มันเสร็จมันแล้วนะครับเนาะที่ทำการทำงานนะครับ มันสิบ่ได้คลาเขาสั่งนะครับเนาะนะครับ สิบ่ได้คิดหน้าคิดหลังนะครับเฮ็ดแล้วก็ได้ไปค้าไปขายนะครับก็บ่ได้คิดหยังมากมายนะครับเนาะ ก็พี่น้องก็ให้อดสารอซะก่อนเด้อนะครับเพราะว่าก็ มีเจ้าอื่นนะครับ เป็นผู้หญิงผู้ชายไปเรียนก็ ซอยอุดหนุนนะครับ เพิ่นในเด้อนะครับหลังจากที่อุยอุดรพาเพลินนะครับทำการทำงานอยู่นะครับเพิ่นได้ไปค้าไปขายนะครับเนาะ สำหรับที่ผ่าน ไปแล้วก็ผ่านมานะครับในการอุดหนุนในการค้าการขายนะครับเนาะทางกิ่งอำเภอเมืองอำเภอกุดจับอำเภอเพี้ยนนะครับเนาะนะครับรวมไปถึงนะครับ อำเภอเมืองอุดรเฮานะครับเนาะนะครับอำเภอผือเนี่ยนะครับเนาะนะครับในการอุดหนุนในการค้าขายที่พบพี่น้องนะครับได้อุดหนุนในการค้าการขายนะครับคุณตาคุณยายก็ดีนะครับเนาะ อุดหนุนในการค้าการขายที่อุดรพาเพลินนะครับโพนาไปนะครับในหมู่บ้านนั้นตำบลนี้นะครับเนาะอำเภอนั้นอำเภอนี้นะครับเนาะพอพี่น้องก็ เคยอุดหนุนซอยด้วยดีเสือมานะครับอุดรพาเพลินขอขอบพระคุณหลายๆเด้อนะครับเพราะว่าช่วงนี้ก็ โทรศัพท์อาจจะมีปัญหาเนี่ยเนาะสำหรับทาง Facebook TikTok นะครับทางนะครับคลิปสั้นๆทางสาธารณะนะครับ Facebook นะครับลงถึง Story นะครับเนาะลงถึงลง Facebook หรือลงไลฟ์สดนะครับเนาะทาง Facebook นะครับ YouTube เนี่ยนะครับเนาะทาง TikTok นะครับเนาะ ฝากไว้จะหน่อยนะครับ ทางเพจทางไลน์นะครับหลายๆด้านหลายๆทางนะครับ ที่ได้ลงคลิปมานะครับเนาะกับหลายช่องทางที่พี่น้องได้เข้ารับชมนะครับเนาะนะครับ อาจจะลงแบบหลายช่องทางนะครับเนาะ ถ่ายคลิปอาจจะไปเก็บผักเก็บมีนะครับซ้อมเสียงให้กำลังใจพี่พ่อพี่น้องนะครับเนาะนะครับ ผู้ทำการทำงานผู้สู่การสู่งานผู้พักผู้มีทำไร่ทำสวนนะครับผู้เป็นเจ้าของกิจการทุกๆคนทุกๆท่านนะครับเนาะนะครับเป็นกำลังใจให้กันซึ่งกันและกันนะครับที่อุยรพระเพื่อนในลงคลิปมานะครับแต่เก่าตะรังนะครับเนาะในการเหตุการสร้างการหาอยู่หากินพาพี่น้องเป็นไปเที่ยวหมองนั้นหมองนี้นะครับเนาะ มันก็หลายช่องทางนะครับที่ลงมากอะหาร้อยกว่าคลิปแล้วนะครับเนาะฝากไว้จะหน่อยนะครับเนาะ เว้าไปมันเพื่อนไปพี่น้องนะครับอาจจะ จาก10นาทีนะครับอาจจะเป็น15นาทีนะครับหลังจากที่นะครับ บ่ได้พอนะครับพบพ่อพบปะนะครับกับพี่น้อง FC นะครับหรือว่าเป็น FC นะครับ ทั่วฟ้าเมืองไทยรวมถึงพี่น้องทางอุดรทุกๆคนทุกๆท่านก็แล้วกันนะครับ อาจสิเว้าอยู่ประมาณ15นาทีเด้อสำหรับในคลิปนี้นะครับเนาะนะครับ สำหรับเรื่องการในงานนะครับงานนี่มันมีหลายหลายหลายด้านหลายงานนะครับเนาะนะครับบอกถึงเรื่องการในงานนะครับเนาะ งานบริการก็ดีนะครับเนาะหรือจะเป็นนะครับ งานขายเสียงนะครับคือร้องรำทำเพลงก็ดีนะครับเนาะนะครับงานค้างานขายก็ดีนะครับเนาะผู้ทำการทำงานก็ดีนะครับเนาะ ผู้นะครับ ประกอบนะครับอาชีพนะครับ เป็นเซลล์เป็นอย่างดีเบิดนะครับคือการคืองานนะครับมันดีเบิดขอแต่ว่าได้เป็นเงินเป็นทองเฮานะครับพอได้เลี้ยงปากเลี้ยงท้องนะครับเนาะค่าใช้จ่ายนะครับในแต่ละมื้อแต่ละวันแต่ละเดือนแต่ละปีนะครับมันก็บ่น้อยนะครับเนาะฝากไว้จะน้อย สำหรับผู้เขารับชมนะครับติดตามทางช่อง YouTube ของอุดรพาเพลินโดยดีเซอร์มานะครับเนาะอันนี้อุดรพาเพลินเปรียบเปรยนะครับเนาะให้พี่น้องได้รับทราบได้เข้าใจบ่ว่าแต่บ่พี่น้องนะครับเนาะอุดรพาเพลินคนนึงนะครับเนาะ ค่าใช้จ่ายก็หลายนะครับในแต่ละมื้อแต่ละวันแต่ละเดือนนะครับเนาะนะครับแต่ละปีนะครับเนาะ ต่างคนต่างมีภาระนะครับเช่นเดียวกันนะครับไทยอยู่ในขณะนี้นะครับไทยอยู่ในบ้านนะครับเนาะครับช่วงหน้าไฟนะครับเนาะ หน้าไฟหน้านะครับเครื่องเสียงใหญ่นะครับเนาะของโอเออุดรพาเพลินนะครับฝากไว้จะหน่อยนะครับ ก็ ซื้อมาไว้นะครับเนาะพอได้ เปิดนะครับมีการมีงานครับก็พอได้เปิดได้ซอยกันซอยงานนะครับพวกพี่น้องทางบ้านเนี่ยก็ ถือว่านะครับต่างซอยนะครับเนาะ โอเออุดรพาเพลินก็ต่างเฮ็ดบุญไปนำนะครับ บางเที่ยก็ไปร้องเพลงเนี่ยนะครับไปร้องไปร่ำก็ธรรมดาเนาะให้ความบันเทิงความสนุกสุขสำราญให้พี่น้องได้ ม่วนได้ซื่นได้เต้นนะครับฝากไว้จะหน่อยนะครับในขณะนี้นะครับอาจสิบ่ได้นะครับซ้อมเสียงลองมีลองเศร้านะครับเนาะ อาจจะยากการยากงานพี่น้องนะครับก็เฮ็ดงานมันก็มีเนาะพี่น้องเนาะ มีทุกคนนะครับ โอเออุดรพาเพลินก็ เฮ็ดงานก็ คิดว่ามีเนาะนะครับโทรศัพท์ก็มีปัญหาอาจสิ error นะครับอาจสิเบลอไปนะครับอาจสิไปลงคลิปนะครับ บางมื้อบางวันอาจสิได้ลง เปียกลงหยังนะครับแจ้งให้พี่น้องนะครับทั่วฟ้าเมืองไทยนะครับรวมถึงพี่น้องทางอุดรทุกๆท่านได้รับทราบกันนะครับเนาะนะครับ คลิปนี้อยู่ประมาณ15นาทีนะครับเนาะนะครับ ก็ ส่งสุดท้ายท้ายสุดนี่นะครับเนาะโอเออุดรพาเพลินนะครับก็ ขอนะครับเป็นกำลังใจนะครับให้พี่น้องผู้ทำการทำงานนะครับสู่การสู่งานนะครับเนาะทำไร่ทำนาทำสวนปลูกผักปลูกมีนะครับประกอบกิจการต่างๆนะครับเนาะให้ขอให้พ่อพี่น้องนะครับอวยพรภาวนาพ่อพี่น้องนะครับประสบกับความสำเร็จนะครับ ทุกๆด้าน นะครับประสบกับความสำเร็จนะครับทุกๆด้านนะครับเนาะนะครับ ให้คาดเที่ยวทุกสิ่งทุกอย่างนะครับให้มั่งมีสีสุขนะครับสุขภาพร่างกายแข็งแรงแข็งแรง เจริญก้าวหน้านะครับในหน้าที่การงานทุกหน้าที่นะครับทั่วฟ้าเมืองไทยลมพี่น้องทางอุดรทุกๆคนทุกๆท่านนะครับเนาะเพราะว่าสำหรับช่วงนี้นะครับเนาะก็ ทุ่มกว่าๆนะครับที่เขา2 ทุ่มนะครับเนาะที่โอเออุดรพาเพลินได้ลงคลิปในมื้อนี้นะครับอาจสิบ่ค่อยเห็นหน้าเห็นตาโอเออุดรพาเพลินส่ำใดเด้อพี่น้องนะครับเพราะว่า ไฟมันปะทะแฟลชนะครับโทรศัพท์นะครับเนาะฝากไว้จะหน่อยนะครับ อาทิถ่ายอยู่ในบ้านนะครับเนาะถ่ายคลิปวิดีโอให้พี่น้องได้เขารับชมทางช่อง YouTube ทางสาธารณะเนี่ยนะครับหรือบ่สถานะนะครับเนาะนะครับ ก็สามารถเข้ารับชมได้ทั่วฟ้าเมืองไทยทั่วโลกกันแล้วนะครับฝากไว้จะหน่อยสำหรับค่ำคืนนี้นะครับขอให้พี่น้องนะครับ นอนหลับฝันดีทุกๆคนทุกๆท่านนะครับสุขีสุขขังพรังคุณพระศรีรัตนตรัยคุ้มครองสิ่งศักดิ์สิทธิ์ในกลโลกคุ้มครองขอพี่น้องนะครับ ในเมืองหน้าขอพี่น้องนะครับพบเจอแต่สิ่งดีๆงามๆนะครับตื่นกันมากอะ พบเจอแต่สิ่งดีๆงามๆในเมืองข้างหน้าต่อๆไปหรือตลอดไปตลอดปี หรือตลอดไป ก็แล้วกันนะครับ กราบสวัสดีครับ โอกาสหน้าพ้อคลิปใหม่ไปเรื่อยๆทางช่อง YouTube ของโอเออุดรพาเพลินนะครับ ไฟกะส่องหน้าแฟลชโทรศัพท์กับปะทะกับไฟข้างบนนะครับ อาจจะบ่เห็นหน้าโอเออุดรพาเพลินส่ำใดเด้อพี่น้องนะครับ เหตุการณ์เฮ็ดงานอาจสิหน้าดำคล้ำเครียดนะครับเนาะในตอนนี้นะครับเนาะ เพราะว่าเฮ็ดงานตากแดดนะครับ ฝากไว้จักหน่อยนะครับ แล้วหลังจากที่นะครับโอเออุดรพาเพลินนะครับทำการทำงานแล้วนะครับก็สิได้ไปค้าไปขายนะครับ ให้พ่อพี่น้องได้กินแซ่บๆคือเก่าเด้อนะครับ ฝากไว้จักหน่อยก็แล้วสำหรับผู้เข้ารับชมในคลิปในครั้งนี้แหละนะครับ กราบสวัสดีครับ งามๆอีกรอบกันเลยนะครับ โอเคครับ ครับผม ครับผม